ไม่ ไปนี่ Kinchan ไปแล้ว ปะ กลับบ้านกัน กลับบ้านลูก กลับบ้าน กลับบ้านกันแล้ว Kinchan เดินเล่นในห้างเนาะ กลับบ้าน กลับบ้านลูก ตูดใหญ่บังกันใหญ่เลย
จังไปแล้ว
Kinchan บ๊ายบาย Kinchan เข้าไปหมดแล้วนะลูก Kinchan ไปแล้ว ไป เข้าไปกันหมดแล้ว ไป
ไป ไป กลับบ้าน ไป กลับบ้าน ไป ไป ไป
เดินเป็นคนเมาเลย โอ้ เดินดิ หยุดให้มัน อย่าหยุดรอสิ
เอาตัวขึ้นมาให้มาดูว่ามันเดินท่าไหน